ก็สวัสดีครับผู้ชมหรือเซนเซทุกท่าน วันนี้ผมจะมาพูดถึงตำนานแยงกี้สาวที่แม้แต่โลกภายใต้ความมืดยังต้องสั่นสะเทือน สัตว์ร้ายถูกปิดผนึกแห่งทรินิตี้นั่นก็คือแคทพาลูหรือคาซึสะจากชมรมของหวานหลังเลิกเรียนนั่นเอง ที่เห็นคาซึสะแบบนี้ในสมัยก่อนเธอก็เคยสุดไม่แพ้ลุงโฮมาแล้วครับ โอเคครับเพราะงั้นแล้วเราก็มาเริ่มกันเถอะครับทุกคน เรามาเริ่มที่ event ความลับรสหวานและดงปืนกันนะครับ เรื่องก็จะเริ่มจากที่วันหนึ่งในขณะที่เซนเซทำงานอยู่ในชาเล่ตามปกตินั้น ก็ได้มีสายหนึ่งโทรเข้ามานั่นก็คือคาซึสะนั่นเองครับ โดยเธอบอกว่าเธอถูกใครบางคนสะกดรอยตามอยู่ เซนเซที่เป็นห่วงก็เลยได้ออกไปหาคาซึสะที่รางรถไฟแห่งหนึ่งในเขตทรินิตี้ คาซึสะก็ได้ทักทายเซนเซและอธิบายต่อว่าที่เธอโดนสะกดรอยตามเนี่ยก็ไม่ใช่การสะกดรอยตามแบบธรรมดานะ เพราะไอ้คนที่สะกดรอยตามคาซึสะเนี่ย ตัวคนที่สะกดรอยไม่ได้คิดว่าตัวเองกำลังสะกดรอยตามอยู่ แต่เอาเป็นว่าคาซึสะก็ไม่ได้โกรธอะไรกับคนคนนี้หรอก แต่ก็อยากให้เธอเลิกสะกดรอยตามสักทีก็เลยมาขอร้องให้เซนเซมาช่วย เซนเซก็ได้ถามกับคาซึสะว่าไอ้คนที่สะกดรอยตามเธอเนี่ยมันเป็นใครเหรอ คาซึสะก็ตอบไปว่าไม่ต้องพูดอะไรมากหรอก ถ้าปล่อยไว้เฉยๆ เดี๋ยวคนที่สะกดรอยตามคนนั้นก็จะโผล่มาอยู่ดี สิ้นเสียงคนคนนั้นก็ได้ปรากฏตัวมาอย่างที่คาซึสะพูดเลย แล้วก็ได้พูดว่า เจอตัวแล้วนะคะหนีไม่พ้นหรอกค่ะเคียวยามะคาซึสะคิดว่าจะหนีการท้าดวลจากอุซาวะเรสะผู้นี้ได้เหรือคะยอมรับหนังสือคำท้าไปซะดีๆเถอะค่ะ ที่ใครก็ไม่รู้โผล่มาแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยแล้วก็ได้เขวี้ยงกระดาษที่มีคำว่าศาสตร์ทารกใส่หน้าคาซึสะจากนั้นก็ได้เข้าไปบวกกับคาซึสะแบบไม่มีเหตุผลที่ก็ทำให้เซนเซนั้นงงเป็นไก่ตาแตกคาซึสะที่ได้หนีจากบุคคลปริศนาที่มาท้าเธอบวกโดยคาซึสะนั้นก็ได้ใช้ skill หนีกับการจู๊ผีในเดดบายโดยเธอเนี่ยวิ่งเข้าตามซอยแล้วกระโดดปีนกำแพงที่หูแมวของคาซึสะนั้นเนี่ยไม่ได้มีเอาไว้แค่ประดับเอาสวยเท่านั้นเพราะว่าเธอนั้นเนี่ยมี skill อย่างกับแมวของจริงคาซึสะก็ได้อธิบายต่อว่าคนที่ตามเธอเนี่ยมีชื่อว่าอุซาวะเรอิสะโดยในสมัยม.ต้นเนี่ยเรอิสะชอบมีนิสัยเข้าบวกใส่ยังกี้สาวจนได้ฉายาว่าผู้พิทักษ์แห่งความยุติธรรมมาในปัจจุบันเนี่ยเรอิสะก็ได้เข้าไปอยู่ในกลุ่มรักษาความสงบที่เป็นชมรมเดียวกับซูชิมิถ้าใครนึกไม่ออกก็ฉายาระเบิดไฟแห่งทรินิตี้แหละครับแล้วคาซึสะก็ได้ยื่นรูปอะไรบางอย่างให้ครูดูซึ่งมันก็คือภาพในสมัยตอนม.ต้นเนี่ยที่คาซึสะเป็นยังกี้สาวก็ใช่แล้วครับทุกคนได้ยินไม่ผิดหรอกครับถึงแม้ปัจจุบันคาซึสะจะอยู่ในชมรมของหวานหลังเลิกเรียนที่ดูแล้วเป็นชมรมที่ไม่น่าจะชอบความรุนแรงหรืออยากจะไปบวกกับใครแต่ในสมัยก่อนเนี่ยคาซึสะก็เคยเป็นยังกี้สาวมาก่อนในตอนที่เธออยู่ม.ต้นและนั่นก็คือสาเหตุว่าทำไมเรอิสะถึงสะกดรอยตามและอยากจะบวกกับคาซึสะเหลือเกินซึ่งมันก็คืออดีตที่คาซึสะอยากจะลืมมันไปซะและเรอิสะก็เช่นกันคืออารมณ์ของคาซึสะก็แบบทำไมเรอิสะยังไม่หายเบียวละลูกนี่มันม.ปลายแล้วนะโดยคาซึสะกล่าวต่อว่าไม่ว่าใครก็ต้องมีอดีตที่อยากจะลืมทิ้งไปซะแล้วก็อยากเริ่มใหม่แล้วก็อย่างคนที่เคยเป็น spy ปล้นธนาคารปลอมตัวเป็น maid หรือเรียกตัวเองว่าเป็นนินจาคนแบบนี้ก็น่าจะมีอยู่ต้องเยอะแยะเหมือนกันนะที่พอคาซึสะพูดมาแบบนี้เซนเซก็ถึงกับปฏิเสธไปเป็นก็ใช่แล้วครับ ต่อมาเซนเซก็ได้ไปคุยกับเรอิสะว่าหยุดไปท้าบวกกับคาซึสะเถอะนะเนี่ยคาซึสะกลับใจเป็นเด็กนักเรียนทรินิตี้ปกติแล้ว แต่เรอิสะก็ไม่เชื่อพร้อมบอกต่อว่าคาซึสะเนี่ยมันไม่ใช่แค่ยังกี้ธรรมดาหรอกนะเธอเนี่ยมีฉายาว่าแคทพาลูนที่ทำให้โลกภายใต้ความมืดต้องสั่นสะเทือนความแปลกประหลาดอันแสนน่ากลัวที่ยังกี้คนไหนร้องไห้ถึงกับหยุดร้องและในตอนม.ต้นเนี่ยคาซึสะก็คือศัตรูตัวฉกาจที่เรอิสะไม่อาจเอาชนะได้เพราะงั้นแล้วไอการที่เซนเซจะมาบอกว่าคาซึสะกลับตัวกลับใจและใช้ชีวิตตามปกตินะโอมแม่ชีมาพูดเรอิสะก็ไม่เชื่อหรอกค่ะแต่เซนเซก็พยายามยืนยันว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆโถเรอิสะทำไมหนูถึงเชื่อคนยากจังเนี่ยคือถ้าพูดกันตรงๆเนี่ยก็ผมก็ต้องบอกว่าเรอิสะนี่ก็ไม่ใช่คนที่ปกติเท่าไหร่นะครับก็เลยเป็นอย่างนี้สุดท้ายเรอิสะก็บอกกับเซนเซว่างั้นขอเวลาเธอคิดหน่อยนะแล้วก็จากไปเซนเซก็ได้ไปคุยต่อกับชมรมของหวานหลังเลิกเรียนที่ประกอบไปด้วยไอรินัตสึโยชิมิซึ่งทุกคนก็ไม่ได้ติดใจอะไรกับอดีตของคาซึสะซึ่งช่วงนี้พวกเธอก็เจอแบบเดียวกับเซนเซที่เจอที่ก็อยู่ดีๆเรอิสะก็เข้ามาบวกกับคาซึสะแบบงงๆแต่เอาเป็นว่าไม่ว่าอดีตของคาซึสะจะเป็นยังไงหรือคาซึสะจะไปมีปัญหากับเรอิสะยังไงทุกคนก็มองคาซึสะเหมือนเดิมเสมอเซนเซที่กำลังโล่งใจก็ดันเผลอทำรูปมือตกก็ใช่แล้วครับมันคือรูปตอนที่คาซึสะเป็นแยงกี้สาวหรือแคทพาลูนั่นเองนั่นก็ทำให้ไปสะกิดต่อมอะไรบางอย่างของนัตสึเข้าให้แล้วตกดึกในวันนั้นเซนเซก็ได้ไปคุยกับคาซึสะเซนเซก็ได้เล่าเรื่องทุกอย่างว่าเซนเซรู้แล้วเกี่ยวกับอดีตของคาซึสะที่ได้มีฉายาว่าแคทพาลูเซนเซก็ได้ถามไปว่าทำไมเหรอชื่อนี้ก็ดูเท่ดีๆคาซึสะก็ตอบไปว่าเท่กับผีสิเซนเซแล้วนี่อย่าบอกนะว่าคนอื่นรู้เรื่องกันหมดแล้วเซนเซก็ตอบไปว่าอ๋อไม่เหลือแล้วล่ะคาซึสะเอ้ยโดยเฉพาะคนในชมรมของหวานหลังเลิกเรียนจากนั้นอยู่ดีคาซึสะเราก็ได้หัวเราะ
忘れないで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 
ข่าวลือคงแพร่ไปหมดแล้วสินะ ทีนี้ฉันคงจะต้องเอาปี๊บคลุมหัวไปตลอดชีวิตแล้วสินะเซนเซ
慌てしまれことにパラ
บ้าจริงเลวร้ายที่สุด ตอนนี้อับอายจนไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนแล้วล่ะเซนเซใช่แล้วมันจบสิ้นแล้ว
枯れないこと消さない思い切って
ต่อจากนี้ฉันคงจะต้องโดนล้อและถูกตราหน้าว่าเป็นจูนิเบลไปตลอดชีวิตแน่เลย
僕の教えて
เซนเซ มันกำลังอยู่ในหัวของฉัน
教えて
เซนเซ 1,000 ลบ 7มันได้เท่าไหร่
僕
ผมว่าไอคนที่เป็นจูนิเบลนี่น่าจะเป็นคนพูดมากกว่านะ
の中に。
โอเคครับก็ขอให้ทุกคนลืมไอฉากเมื่อกี้ไปนะครับคิดซะว่าทุกคนฝันไปนะครับสุดท้ายคาซึสะก็ทำใจและคิดว่าเดี๋ยวเรื่องมันก็ผ่านไปแล้วก็จากไปครับแต่ในวันต่อมาเพื่อนๆในชมรมขนมหวานกลับแต่งตัวเป็นแยงกี้ซึ่งจุดประสงค์ที่พวกเธอทำอย่างนี้ก็เพราะว่าอยากจะเข้าใจคาซึสะมากขึ้นอารมณ์ก็เหมือนฉากที่ฮิฟูมิใส่ถุงขนมปังเป็นท่านฟาวเพื่อที่จะเข้าใจอาซึสะมากขึ้นอารมณ์ประมาณนั้นเลยครับทุกคนแต่ประเด็นคือคาซึสะที่อยากจะลืมเรื่องพวกนี้ไปซะก็ช็อกสิครับที่อยู่ดีเพื่อนของเธอกลับมาทำแบบนี้ซึ่งไอคนที่ปั่นสุดก็ไม่ใช่ใครครับนั่นคือนัตสึความโรแมนต์ของหวานของพวกเรานั่นเองโอ้งงเป็นไก่ตาแตกเลยสินะอึ้งไปเลยใช่ไหมล่ะทำหน้างงแบบนี้น่ารักไม่เบาเลยนะคาซึสะจังชีวิตในวันข้างหน้าโลกใบใหม่ที่ต่างไปจากตอนนี้และตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปชมรมของเราจะเปลี่ยนชื่อจากชมรมของหวานหลังเลิกเรียนเป็นแก๊งของหวานหลังเลิกเรียนเป็นไงล่ะโรแมนต์ไหมล่ะซึ่งนัตสึก็เป็นอีกคนที่ผมจะบอกว่าก็ไม่ค่อยจะปกติเท่าไหร่ครับ แต่ทันใดนั้นเรอิสะก็ได้ยินพอดีแล้วก็พูดขึ้นมาว่า คิดไว้แล้วถึงคิดว่าบางทีอาจจะกลับตัวกลับใจแต่ก็เป็นอย่างนั้นสินะไม่มีทางกลับใจได้อยู่ดีนั่นแหละเพราะว่าธาตุแท้อันชั่วร้ายของคุณน่ะมันกลบลงได้ไม่มิดยังไงล่ะคะและอีกอย่างแก๊งของหวานหลังเลิกเรียนเนี่ยเป็นชื่อที่น่าหวาดกลัวสิ้นดีคงหมายความว่าจะเขมือบพื้นที่รอบๆให้เหมือนกับของหวานนุ่มๆเลยสินะคะ คงเฝ้ารอเวลาที่จะฟื้นคืนชีพอีกครั้งสินะเคียวยามะคาซึสะโอ้ไม่สิไอ้เจ้าแคทพาลูน แอนนี่ก็ถึงกับตกใจและถามคาซึสะว่าเฮ้ยจริงเหรอเนี่ยคาซึสะก็ตอบกลับว่าจริงก็บ้าแล้วโว้ย คาซึสะก็บอกกับเซนเซว่าต้องรีบอธิบายก่อนที่เรื่องนี้มันจะบานปลายไปมากกว่านี้แต่ก็ไม่ทันแล้วล่ะครับและอีสะได้ท้าใส่ชมรมของหวานหลังเลิกเรียนโอ้ไม่สิผมต้องเรียกว่าแก๊งของหวานหลังเลิกเรียนสินะว่าและแบบนี้ก็ต้องบวกกันแล้วแหละนักสืบก็รับคำท้าได้ก็มาดิครับคือก็ต้องเข้าใจครับว่าถ้าคนไม่ปกติมาเจอกันภาพมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับทุกคนแต่ว่า2ตีนหรือจะสู้กับ8ตีนที่มีเซนเซคอยสั่งการได้อีกนั่นก็ทำให้เรอิสะเราลงไปนอนกับพื้นครับจากเหตุการณ์ทั้งหมดนี้ก็ทำให้คาซึสะเราถึงกับหมดความอดทนในที่สุดเธอก็ถึงกับโมโหแล้วก็ได้ขอบคุณทุกคนที่ยอมแต่งตัวเป็นแยงกี้เพื่อเข้าใจเธอแต่ก็อย่าทำแบบนี้เลยนะเพราะมันคืออดีตที่เธออยากจะลืมมันไปซะซึ่งไอ้คนที่นอนอยู่ก็ทำให้คาซึสะประสาทแดกไม่น้อยอยู่แล้วคาซึสะก็ได้ขอทุกคนไปว่าก็อย่าทำให้ฉันประสาทแดกเพิ่มไปมากกว่านี้เลยนะนักสืบก็ยังปั่นต่อว่าถึงจะไม่อยากทำให้เรื่องวุ่นวายแต่ตอนนี้มันก็สายไปแล้วแหละโยชิมิก็ถึงกระดาษนัตสึว่านัตสึหยุดปั่นได้แล้วเห็นหน้าคาซึสะไหมเนี่ยเขาไม่ฮาด้วยแล้วเนี่ยฟังเรื่องให้จบก่อนแล้วค่อยแก้ตัวที่หลังก็ได้คาซึสะก็ถึงกับขอบคุณโยชิมิแล้วบอกต่อว่าเธอเข้าใจนะที่ทุกคนทำเพื่อเธอแต่มันคือความหวังดีที่ตัวเธอไม่ต้องการแล้วคาซึสะจะแกล้งทำเป็นเรื่องวันนี้ไม่เคยเกิดขึ้นนะแล้วก็ได้จากไปส่วนเรอิสะที่เหมือนจะสลบแต่จริงๆแล้วเธอมีสติได้ยินเรื่องราวทั้งหมดก็ได้ลุกแล้วก็จากไปเช่นเดียวกันทิ้งให้ชมรมของหวานหลังเลิกเรียนที่เหลือนั้นรู้สึกผิดกับเรื่องนี้ไม่น้อยในคืนวันนั้นเซนเซก็ได้เรียกเรอิสะออกมาคุยซึ่งเรอิสะก็บอกเซนเซว่าไม่มีอะไรที่ต้องเป็นกังวลแล้วเธอตรวจสอบทุกอย่างเรียบร้อยแคทพาลูหรือคาซึสะน่าจะกลับตัวกลับใจเรียบร้อยเธอจะไม่ไปทำเรื่องวุ่นวายอะไรกับคาซึสะอีกแล้วแหละแต่นั่นก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้าไม่น้อยเหมือนกันเพราะในสมัยก่อนเนี่ยคาซึสะคือศัตรูตัวฉกาจที่เรอิสะอยากจะเอาชนะมาโดยตลอดแต่ในปัจจุบันการที่คาซึสะบอกอยากจะลืมเรื่องพวกนี้ไปซักก็ไม่ต่างจากการที่คาซึสะอยากจะลืมตัวตนของเรอิสะทิ้งไปจนเรอิสะบอกกับเซนเซว่าการที่เราต้องมาหลงเหลืออยู่เป็นแค่ความทรงจำของใครสักคนที่อยากจะลืมไปเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้าไม่น้อยอยู่เหมือนกันนะพูดเสร็จเรอิสะเราก็ได้ไปใส่เดี่ยวกับพวกยังกี้สาวที่อยากจะสู้กับแคทพาลูนเพราะนี่ก็คือความรับผิดชอบของเรอิสะที่ไปป่าวประกาศเกี่ยวกับแคทพาลูนจนทำให้ชีวิตประจำวันของคาซึสะนั้นต้องวุ่นวายไปหมดต่อมาเซนเซก็ได้มาคุยกับคาซึสะและได้บอกว่าเรอิสะจะไม่มายุ่งหรือพุ่งเข้ามาหาเรื่องกันอีกแล้วนั่นก็ทำให้คาซึสะดีใจไม่น้อยที่เธอจะสามารถใช้ชีวิตอย่างสงบสุขสักทีแต่ด้วยเซนส์แมวอะไรบางอย่างก็ทำให้คาซึสะเกิดสงสัยว่าถ้าแค่เรื่องที่เรอิสะจะไม่มายุ่งกับเธอแล้วเนี่ยทำไมเซนเซจะต้องมาบอกเธอในตอนดึกดื่นแบบนี้ด้วยเซนเซก็ถามคาซึสะต่อว่าแน่ใจแล้วเหรอถ้าเซนเซบอกเรื่องที่กำลังจะเกิดขึ้นกับเรอิสะตอนนี้น่าจะทำให้คาซึสะกลับไปลำบากใจอีกนะคาซึสะก็ตอบไปว่าเธอน่ะเกลียดพวกที่โหนวกหูเวลาที่อยู่ข้างๆเนี่ยจะทำให้เธอหงุดหงิดมากแต่สุดท้ายแล้วพอหายไปก็เป็นห่วงนะเพราะงั้นบอกว่าเธอว่าเรอิสะอยู่ไหนสุดท้ายคาซึสะก็ได้ตัดสินใจที่จะไปช่วยเรอิสะแต่เพื่อนๆในชมรมของหวานหลังเลิกเรียนก็ปล่อยคาซึสะไปคนเดียวไม่ได้หรอกซึ่งนักสืบเราก็ได้ปั่นต่อใส่คาซึสะว่า พวกเราน่ะคือแก๊งของหวานหลังเลิกเรียนสุดหน้าเกรงขามที่กำลังจะมายึดพื้นที่เหล่าพวกพ้องของแคทพาลูนยังไงล่ะและเลอิสาได้เคยเป็นเพื่อนของคาซึสะเนี่ยก็นับว่าเป็นเพื่อนของพวกเราเช่นกันกล้ามากนะที่มาทำให้เพื่อนพ้องของพวกเราบาดเจ็บพวกมันจะต้องชดใช้ด้วยเลือดเท่านั้นคาซึสะก็ถึงกับบอกใจเย็นเลอิสะไม่ใช่เพื่อนของฉันโว้ยซึ่งนักสืบเรามีหรือจะฟังแล้วก็พูดต่อในทำนองที่ว่าการที่เราได้ไปช่วยคนที่เคยเป็นศัตรูกันมาก่อนจนสุดท้ายศัตรูในวันวานคือมิตรในวันนี้เนี่ยเรื่องเล่าแบบนี้เนี่ยมาช่างโรแมนติกสุดๆคาซึสะก็ถึงกับประสาทแดกและด่านักสืบไปว่าโอ้ยจะบ้าตายหยุดอะไรแบบนี้สักทีเถอะนักสืบเบียวชิบหายไม่อายบ้างหรือไงเนี่ยตัดภาพมาทางเลอิสะที่ต่อสู้กับพวกยังกี้ถึงแม้ตัวเธอจะไม่ไหวแต่เธอก็ยืนหยัดสู้ต่อเพื่อแคทพาลูแล้วก็บอกกับยังกี้ไปว่าแบบนี้ทั้งวันก็ยังได้แล้วหลังจากนั้นคาซึสะก็ได้พูดว่าถึงจะพูดแบบนั้นแต่เสียงฟังดูไม่ไหวแล้วนะแล้วก็ได้เขวี้ยงระเบิดใส่พวกยังกี้ที่เลอิสะก็ได้โชคร้ายเผลอสลบไปเพราะแรงระเบิดหรือต้องบอกว่าโชคดีแล้วเพราะสิ่งที่กำลังจะเกิดต่อจากนี้มันคือความกาวขั้นสุดยังกี้สาวก็ได้ถามพวกคาซึสะว่าพวกเธอเป็นใครจากนั้นนักสืบก็ได้เข้ามาข้างหลังแล้วก็โบกยังกี้สาวจนสลบพร้อมกับพูดว่าเป็นพวกที่ไร้มารยาทอย่างถ่องแท้เลยสินะถามว่าเธอคนนี้คือใครน่ะเหรอถ้าจะให้พูดก็คือราชาแห่งพื้นที่อาชญากรรมที่เก็บซ่อนพลังเอาไว้ปีศาจที่สุดแสนน่ากลัวที่กำลังจะฟื้นคืนชีพคาซึสะที่กำลังฟังอยู่ก็ถึงกับรีบมาเบกไม่นะไม่ไม่ไม่ขอร้องเลยนะสึอย่านะพี่อย่าอย่าโยชิมิก็ได้มาผลักคาซึสะออกไปแล้วก็เชียร์นัตสึว่าเอาเลยเอาเลยจัดให้เต็มที่เลยนัตสึคือแบบไอ้สองคนนี้นี่มีความลับนี่เอาไปบอกไม่ได้นะครับเพราะว่าถ้าทางนัตสึและโยชิมิรู้ก็คือทั้งทีตี้รู้ครับและนัตสึก็ได้พูดต่อว่าปีศาจที่สุดแสนน่ากลัวนางก็คือแคทพาลูนยังไงล่ะที่นั่นก็ทำให้ยังกี้ถึงกับสถานครับเพราะตำนานที่พวกเธอกำลังตามหาอยู่ได้มาอยู่ข้างหน้าพวกเธอแล้วหลังจากนั้นสมาชิกทั้งแก๊งของหวานหลังเลิกเรียนก็ได้เข้าไปบวกใส่ยังกี้สาวสุดท้ายจากแค่เลอิสะที่ทำให้คาซึสะประสาทแดกในตอนนี้ทั้งชมรมของหวานบวกกับเซนเซก็ทำให้คาซึสะเกิดอาการประสาทแดกเพิ่มเช่นกันครับหลังจากที่พาเลอิสะหนีจากพวกยังกี้สาวไม่ได้ทุกคนที่กำลังโล่งใจนัตสึก็ได้ปั่นใส่คาซึสะอีกรอบโอ้มันช่างน่าเศร้ายิ่งนักพวกที่พยายามจะหยุดยั้งการคืนชีพของแคทพาลูนสุดท้ายก็โดนกวาดล้างจนหมดถ้าหยุดการคืนชีพนี้ไม่ได้ทีตี้จะต้องกลับไปสู่ยุคมืดอีกครั้งคาซึสะที่ในตอนนี้เธอหมดความอดทนแล้วก็ได้ใส่เดี่ยวใส่นัตสึบอกให้พอได้แล้วไงเล่าฮะเวลาที่คนอื่นพูดหัดฟังบ้างสิโว้ยโลโมโรแมนอะไรนักหนาไม่ไหวเลยส่วนเลอิสะคาซึสะก็ได้วางไว้ตรงมานั่งแล้วบอกกับคนอื่นว่าไม่เป็นไรหรอกเลอิสะนะมีนิสัยที่ชอบนอนตรงมานั่งแม้ถึงจะเกลียดกันยังไงแต่ก็รู้ใจกันนะเนี่ยนัตสึถึงกับล้อว่าซึนเดเระจะเลยนะคือแบบเอาจริงนะนัตสึนี่ปั่นมากปั่นแบบปั่นสุดๆวันต่อมาเซนเซก็ได้มาคุยกับคาซึสะที่รางรถไฟในเขตทีตี้หรือเรียกว่าเป็นจุดเริ่มต้นของอีเวนต์เก่าๆครั้งนี้คาซึสะก็ได้กล่าวขอบคุณเซนเซและบอกว่าการที่จัดการกับเรื่องนี้ไม่ได้แล้วมาปรึกษากับเซนเซเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้วเอาจริงๆทำไมผมคิดว่าเซนเซนี่แหละที่ทำให้คาซึสะประสาทแดกกว่าเดิมเนี่ยแต่ใดๆปัญหาทั้งหมดที่เกิดก็เกิดมาจากการที่คาซึสะยอมรับในอดีตของตัวเองไม่ได้ ซึ่งวิธีแก้ก็ไม่ยากครับ คือยังไงคาซึสะก็ต้องยอมรับว่าในอดีตเธอคือแคทพารุตหรือก็คือเธอเคยเบียวมาก่อน ต่อมาคาซึสะก็ได้เล่าต่อว่าสาเหตุที่เธอเลิกเป็นยังกี้และอยากใช้ชีวิตปกติก็เพราะว่าในวันหนึ่งหลังจากที่คาซึสะกลับบ้านหลังจากที่เธอไปบวกใครบางคนและชนะมาเนี่ยคาซึสะก็ได้บังเอิญไปเห็นคนคนหนึ่งเข้า ซึ่งคนคนนั้นเนี่ยก็เป็นเด็กผู้หญิงที่ได้พูดคุยอยู่กับเพื่อนๆ และกำลังนั่งกินมิ้นท์ช็อกโกแลตที่ดูแล้วไม่น่ากินอยู่ แล้วเธอก็หัวเราะอย่างมีความสุข นั่นก็ทำให้คาซึสะรู้สึกว่ารอยยิ้มนั้นทำให้เธอรู้สึกนุ่มฟูและเป็นรอยยิ้มที่อบอุ่นมากเลยล่ะ มันก็เป็นบรรยากาศที่ในสมัยตอนที่คาซึสะอยู่ในมอต้นเนี่ยไม่ว่าจะพยายามแค่ไหนเธอก็สัมผัสมันไม่ได้ ซึ่งนักเรียนคนนั้นที่ทำให้คาซึสะเลิกเป็นยังกี้นั่นก็คือ ก็เป็นตัวละครที่สะกดว่าสระไอออ่างรอเรือ แล้วก็สระอีครับ คิดว่าทุกคนคง get นะ ซึ่งนั่นแหละก็คือสาเหตุที่คาซึสะเราเลิกเป็นยังกี้นั่นเอง ต่อมาทั้งเซนเซและคาซึสะก็ได้มาที่ห้องชมรมของหวานหลังเลิกเรียนที่มันควรจะมีแค่ไอรินัตสึและโยชิมิ แต่มันดันมีใครที่ไหนไม่รู้เพิ่มมาอีกหนึ่งคน พร้อมกับพูดว่ากลับมาแล้วสินะคะเคียวยามะคาซึสะที่คาซึสะก็กำลังงงอยู่ว่าเธอคนนั้นหรือเรอิสะมาอยู่ในที่นี้ได้ไงเนี่ยเรอิสะก็ได้ทักทายพร้อมพูดต่อว่าได้ยินเรื่องทั้งหมดแล้วค่ะ ได้ข่าวว่าชนะยังกี้สาวได้ด้วยตัวคนเดียวสร้างตำนานใหม่อีกแล้วสินะปีศาจที่ถูกปิดผนึกแห่งทรินิตี้ไอ้เจ้าแคทพาลูน ซึ่งไอ้คนที่ปั่นเรื่องทั้งหมดนี้ก็ไม่ใช่ใครครับ ก็คือนัตสึและโยชิมิของพวกเรานั่นเอง ที่คาซึสะก็ถึงกับร้อนรนและบอกให้ทั้งนัตสึโยชิมิถอนคำพูดแก้ข่าวเดี๋ยวนี้เลยนะเรอิสะมันเชื่อจริงนะเฮ้ย แต่ก็ไม่ทันแล้วครับเรอิสะก็ได้เขวี้ยงสาดทารกใส่หน้าคาซึสะดังปึ้ง แล้วก็เข้าบวกใส่คาซึสะอีกครั้ง และนี่ก็คือวันคืนอันแสนสงบสุขของชมรมของหวานหลังเลิกเรียนอีกวันหนึ่งครับ โดยสรุปถึงแม้ว่าในอีเวนต์นี้มันจะเก่าๆไปบ้าง แต่ก็ทำให้ผมตกผลึกได้ว่าคาซึสะก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเป็นคนที่โชคดีที่สุดในคิวทอสครับ ที่ไม่ว่าตัวตนในอดีตที่คาซึสะอยากบวกไปทั่วที่มีเรอิสะเป็นเพื่อนของเธอ ที่ในตอนนี้เรอิสะก็จะรับตัวตนในปัจจุบันของคาซึสะได้ แล้วก็คิดว่าทุกวันนี้นี่เรอิสะคงมาชมรมของหวานหลังเลิกเรียนอย่างกับเป็นบ้านหลังที่สองแล้วล่ะครับทุกคน เช่นกันตัวตนในคาซึสะปัจจุบันนี้นี่ที่รักความสงบสุขและอยากกินของหวานที่มีแอลิเป็นเพื่อน ทางแอลิก็จะรับตัวตนยังกี้สาวแคทพาลูนที่เป็นตัวตนในอดีตของคาซึสะได้ และมองมันเป็นเรื่องตลก ที่โดยสรุปไม่ว่าจะอดีตหรือปัจจุบันคาซึสะก็ไม่จำเป็นจะต้องเลือกแล้วว่าเธอจะใช้ชีวิตแบบไหน เพราะเธอมีคนรอบข้างที่เข้าใจตัวเธอในทั้งอดีตและปัจจุบัน ซึ่งอีกนัยหนึ่งไม่ว่าคาซึสะจะเรือกับไอริหรือว่าเรือกับเรอิสะผมก็ชอบหมดครับทุกคนก็คือเรือไหนก็ดีทั้งคู่ครับ โอเคครับ เรามาดูที่เนื้อเรื่องสายใยกันบ้างนะครับ ตอนที่1เนี่ยคาซึสะก็ได้เรียกเซนเซมาหาที่ร้านของหวานแห่งหนึ่ง คาซึสะก็ได้ขอบคุณที่เซนเซอุตส่าห์มา ซึ่งเซนเซเราก็ตอบไปว่าเนี่ยเซนเซทิ้งงานทุกอย่างในชาเล่เพื่อมาหาคาซึสะเลยนะ เพราะคาซึสะเนี่ยสำคัญเป็นที่หนึ่งในใจครูเสมอ คาซึสะก็ถึงกับตกใจในความภัยสังคมและบอกเซนเซว่าอย่าเอาเรื่องอย่างนี้ไปพูดกับคนอื่นล่ะซึ่งเอาจริงๆนะผมว่าไม่เหลือหรอกเผื่อๆคนอื่นนี่เจอหนักกว่านี้อีกซึ่งสาเหตุที่คาซึสะเรียกเซนเซมาหาเนี่ยเพราะว่าเธออยากให้เซนเซช่วยติวเนื้อหาสอบซ่อมหน่อยซึ่งคาซึสะก็ได้บอกอย่างตรงไปตรงมาว่าใช่แล้วเธอน่ะเป็นคนที่เรียนไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่เนื่องจากว่าตอนม.ต้นเนี่ยเธอไม่ค่อยที่จะใส่ใจในการเรียนเท่าไหร่นักก็แน่แหละครับตอนนั้นคาซึสะเรายังเป็นแคทพาลูนไปบวกกับเรอิสะอยู่เลยนั่นก็เป็นผลกรรมที่ทำให้ตอนม.ปลายคาซึสะเราต้องมานั่งตามบทเรียนที่กองเป็นภูเขาที่สูงกว่าตัวเธออีกสุดท้ายแล้วได้การติวของเซนเซก็ทำให้คาซึสะเข้าใจบทเรียนได้เร็วขึ้นมากและคาซึสะก็ได้เลี้ยงน้ำเซนเซที่อุตส่าห์มาช่วยติวเธอแต่เซนเซก็เลี้ยงของหวานคาซึสะกลับเช่นกันเพราะคนเป็นครูจะให้นักเรียนมาเลี้ยงฝ่ายเดียวได้ยังไงก็เป็นฉากที่น่ารักดีนะแหมต่างคนต่างเล่นกันด้วยตอนที่2เซนเซที่เหนื่อยจากการทำงานของชาเล่ก็ได้ออกมาเดินเล่นในตอนกลางคืนที่ก็บังเอิญเจอกับคาซึสะที่กำลังรอรถเมล์อยู่พอดีคาซึสะก็ได้บ่นกับเซนเซว่าเธอรอรถเมล์มาต้อง30นาทีแล้วก็ยังไม่มาสักคัน คาซึสะพูดต่อว่าจริงๆแล้วเนี่ยเธอจะกลับรถไฟใต้ดินก็คงเร็วกว่านี้หรอกนะแต่ว่าเธอไม่อยากจะไปเบียดกับคนในรถไฟใต้ดินเพราะงั้นแล้วเนี่ยรถเมล์จึงดีกว่าเพราะว่าคนโล่งดีและแถมมีเก้าอี้ให้คาซึสะนั่งด้วย ซึ่งผมก็อยากจะพูดกับน้องคาซึสะว่าให้น้องคาซึสะลองมาไทยดูนะว่าเวลา6 โมงหรือหลังทุ่มหนึ่งเนี่ยรถเมล์มันจะว่างไหมคาซึสะก็ได้แบ่งของหวานให้กับเซนเซแล้วบอกว่าเอาไปเลยไม่ต้องเกรงใจเพราะว่าเธอพกของหวานไว้เยอะมากเพราะเป็นเรื่องธรรมดาที่สมาชิกชมรมของหวานหลังเลิกเรียนจะพกของหวานติดตัวไปเยอะก็นะฉายาแมวเบาหวานเนี่ยก็ไม่ได้มาเพราะโชคช่วยคาซึสะก็ได้พูดต่อว่าของหวานน่ะจะยิ่งอร่อยก็ตอนที่มาแบ่งกันกินเนี่ยแหละประโยคพวกนี้คาซึสะก็ได้เรียนรู้มาจากเพื่อนๆของเธอในชมรมเนี่ยแหละครับส่วนสาเหตุที่คาซึสะอยู่ในชมรมของหวานและเลิกเรียนเนี่ยก็ไม่ได้เพราะว่าเธออยู่ตามเพื่อนหรือว่าเรือไอริแต่ว่าคาซึสะเนี่ยรักของหวานจริงๆอย่างเค้กที่โปะด้วยสตรอเบอรี่ข้างบนหรือมาการองพูดจบรถเมล์ก็มาแต่คาซึสะที่ยังกินของหวานไม่หมดเธอก็ยังขึ้นรถเมล์ไปไม่ได้และถามเซนเซว่าช่วยอยู่ต่อกินของหวานเป็นเพื่อนเธอได้ไหมเซนเซก็บอกได้สิงานของชาเล่ช่างมันละเว้ยกินของหวานกับคาซึสะดีกว่าคาซึสะก็ถึงกับตกใจในความภัยสังคมของเซนเซอีกครั้งเพราะบอกกับเซนเซว่าวันหนึ่งเนี่ยถ้าเซนเซโดนจับคาซึสะจะไม่แปลกใจเลยแต่ถ้าเกิดว่าเซนเซโดนตำรวจรวบขึ้นมาจริงๆเนี่ยก็เรียกคาซึสะมาช่วยได้เสมอนะแต่ขอเธอออกจากคลาสก่อนนะเพราะว่าเธอไม่อยากโดดเรียนหลังจากที่คาซึสะกลับถึงบ้านเธอก็ได้ถ่ายรูปให้เซนเซดูว่าเธอกลับถึงบ้านปลอดภัยแล้วนะได้ครับคาซึสะน้องคือสาวหูแมวที่น่ารักที่สุดในคลิปทอสครับไม่นะเซริกะครูขอโทษตอนที่3เซนเซที่กำลังมาร้านสะดวกซื้อเพื่อจะซื้ออาหารกลางวันก็เผลอเจอนักเรียนคนหนึ่งที่กำลังทำตัวลับๆล่อๆเซนเซก็เลยตามนักเรียนคนนั้นไปซึ่งก็คือคาซึสะนั่นเองในตอนนี้นี่เธอกำลังลุกลี้ลุกลนขั้นสุดครับเพราะว่าเธอเนี่ยไม่ได้แต่งหน้าแล้วเซนเซก็ดันมาเห็นเธอในสภาพหน้าสดๆที่เซนเซก็บอกว่าไม่เห็นเป็นไรเลยคาซึสะน่ารักอยู่แล้วถึงแม้ว่าจะไม่แต่งหน้าก็ตามคาซึสะก็ทั้งดีใจแล้วก็โกรธเซนเซว่าอย่ามาหัวเราะแล้วก็ออกไปไกลๆเลยนะที่สุดท้ายทั้งเซนเซและคาซึสะก็โดนไล่ออกจากร้านเพราะว่ามาสร้างความรำคาญให้ สุดท้ายคาซึสะก็กำชับเซนเซไปว่าถ้าพูดเรื่องที่เธอไม่แต่งหน้าในวันนี้อีกเธอจะบอกให้เซนเซความจำเสื่อมลืมเรื่องในวันนี้ไปเลยตอนที่ 4 คาซึสะก็ได้มาหาเซนเซที่ชาเล่พร้อมกับให้เค้กช็อกโกแลตซึ่งคาซึสะก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยจะต้องเรียกว่าเค้กช็อกโกแลตฟองดูต่างหากซึ่งสาเหตุที่คาซึสะเอาเค้กนี้มาให้ก็ไม่ใช่เพราะว่าเธอจงใจเอามาให้เซนเซหรอกแต่ว่าไอ้เค้กช็อกโกแลตฟองดูนี่ข้างในมันมีไส้ช็อกโกแลตที่ร้อนอยู่คาซึสะที่เธอมีลิ้นเหมือนแมวเธอก็กินของร้อนไม่ได้ก็เลยเอามาให้เซนเซซึ่งเซนเซก็ล้อคาซึสะแบบนี้ก็เหมือนกับเอาของเหลือมาให้เลยนะคาซึสะก็ตอบกลับไปว่าไม่ใช่โว้ยเซนเซไอ้เค้กเนี่ยมันของดีนะแค่เธอกินไม่ได้ต่างหากเลยเอามาให้ครับและนี่ก็คือทั้งหมดของตัวละครที่มีชื่อว่าเคียวยามะคาซึสะนะครับตรงไหนที่ผมพูดผิดพลาดหรือว่ามีมุมมองอะไรที่ผมยังไม่ได้พูดถึงตัวละครนี้ก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับถ้างั้นผมก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับก็ขอสวัสดีเซนเซทุกคนแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังด้วยนะครับสวัสดีครับ